สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ รอดูมีเสน่ห์นะคะกับรถกระบะ Mitsubishi Triton ปี 2012 ตัวสูง 4 ประตูค่ะ ราคาสุดคุ้มเลยนะคะ คันนี้เพียงแค่ 109,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถบ้านเล่มบุคคลค่ะ Mitsubishi Triton ปี 12 Double Cab 2.4 GLS 4 ประตูเบนซินค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ พร้อมใช้ได้เลย สวยเดิม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทุกจุดแบบเต็มระบบ ตัวถังสวย เบาะเดิม สภาพดี แอร์เย็น เครื่องยนต์เดินนิ่ง เดินเรียบนะคะ ช่วงล่างไม่มีดังค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอน รถสวยค่ะทุกท่าน คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เลขไมล์254,000 กิโลเมตรนะคะ ยังไม่ถึง 5,000 ดีนะคะ กระบะด้านหลังก็สวยค่ะ รถมีเล่มนะคะ 109,000 บาทค่ะ รถบ้านเล่มบุคคลเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถตัวจริงกันได้ค่ะ เอาไว้เดินทางกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ